ก็จะมี แป้งค่ะนี่ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไป ค่ะ แล้วก็ ใส่แป้ง เค้กนะคะ หรือว่าแป้งทำขนมปัง ค่ะเพราะว่า มวลแป้งของแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะเติมเกลือลงไปนิดนึงนะคะ แค่หยิบมือก็พอค่ะ แล้วก็จะเติมน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ แต่ไม่เยอะค่ะ น้ำตาลเราเอาแค่ 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ คลุกเคล้า ส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเราก็จะค่อยๆ เติมน้ำลงไปค่ะ ค่อยๆนะคะ ถ้าใส่ทีเดียวเดี๋ยวน้ำเยอะเกินไปก็ จะ ไม่โอเคค่ะ โอเค ค่อยๆคน แป้งของเราผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ได้แบบนี้จะโอเคค่ะ เตรียมทอดกันค่ะ ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมงาขาวลงไปนิดนึงค่ะ ผสมลงไปแบบนี้เลยค่ะ เพราะ จะได้เพิ่มความหอมมากๆค่ะทุกคน เติมผักอบแห้งของเราลงไปนิดนึง แล้วก็คนคลุกเคล้า แล้วก็ค่อยๆหยอดลงไปค่ะ แล้วก็ขึ้นฟูดีมากๆเลยนะคะทุกคน ค่อยๆหย่อน ไป สีสวยมากๆค่ะ สังเกตได้ว่าเขาจะฟูขึ้นมาเองนะคะ เราเอาลงไปทีละชิ้นทีละชิ้นเขาจะฟูขึ้นมาเอง เริ่มมีความกรอบแล้วนะคะ ทอดให้เขาเหลือง สุกแล้วก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ มันเทศที่เกาหลีจะมีอยู่ประมาณ 3-4 สายพันธุ์นะคะ ก็จะมี กุลโคคุมา หรือว่า มันเทศน้ำผึ้งนะคะ เป็น อันนั้นก็เวลาเราเอามาทำก็จะหอมอร่อยค่ะ คล้ายๆกับรสชาติแบบหวานเหมือนน้ำผึ้งเลยนะคะ แล้วก็มีแบบ พามโคคุมา อันนั้นก็จะเป็น อะไรอะ มันเทศที่เป็นแบบ เมล็ดของเกาลัดนะคะ แล้วก็เป็นโฮบัก โคคุมา ถ้าเป็นโฮบักโคคุมาก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ เนี่ยเลยค่ะ โฮบักโคคุมา แบบนี้ค่ะ สีเหลืองก็จริงแต่ว่า ก็ เขามีหลายสายพันธุ์ขยายออกไป เรื่อยๆค่ะ ก็เป็นสีแครอทนะคะ แต่ว่ารสชาติก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ส่วนใหญ่ที่ซื้อกินอาจจะเป็น ฟักทอง มันเทศนะคะ สายพันธุ์นี้จะซื้อกินบ่อย แล้วก็คุณโคคุมา เป็นรสชาติอีกเป็นสาย แบบหวานหอมอีกต่างหากนะคะ อันนี้แล้วก็ที่เกาหลีช่วงหน้าหนาว เขาจะเผาหรือว่าอบที่เตานะคะ ข้างทางเขาจะมีขายค่ะ ตามรถ จะชอบซื้อกินค่ะ แต่ที่แน่ๆ เราซื้อมาแล้วมาอบที่บ้านอีกทีค่ะ อร่อย เริ่มสีเหลืองแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ทอดมันเทศสติ๊กค่ะ